ครับเราก็มาชมป่ากันนะครับ ชมนักข่าวด้วยนะครับนักข่าวมาจำลองเหตุการณ์นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับ พอมาถึงจุดตรงนี้นะฮะ
มาเที่ยวป่าครับมาเที่ยวป่าดูสิ
มันคือสามแยกนะฮะจากจุดเนี้ยที่ผมวิ่งขึ้นมานะครับมันคือตรง กอไผ่นะฮะที่พ่อแบมบอกผมและจุดนี้ถือว่าเป็นจุดพักแรกของผมนะฮะระยะทางก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะมาถึงจุดนี้ทำไมผมเรียกว่าสามแยก ฝั่งนี้ครับคุณผู้ชม เป็นทางหลักที่ทุกครั้งที่ทีมข่าวเราขึ้นมาหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ขึ้นมาเราจะใช้ทางนี้นะฮะเนี่ย นะฮะเป็นทางหลักขึ้นมาประจำก็คือตรงลงไปเนี่ยจะเจอกับแท้งน้ำ จะเจอกับ สวนยางหลังบ้านน้องชมพู่ ซึ่งถ้าเกิดถ้าตรงขึ้นมาตามทางเรื่อยๆนะฮะ บริเวณจุดนี้ ตรงไปด้านหลังนะฮะก็จะเป็นทางที่ขึ้นภูเหล็กไฟดังนั้น ตรงนี้นะฮะคือสามแยกนะครับที่มาจากกอไผ่ นะฮะจุดที่พ่อแบมบอก ยืนยันว่าจากกอไผ่ขึ้นมาถึงจุดนี้จะเจอสามแยกครับเดี๋ยวเราไปต่อด้านหน้า ซึ่งตลอดเส้นทางนะครับ จะมีทั้งวิ่งและเดิน จุดที่เป็นทางโล่งโปร่งเนี่ย ทีมข่าววิ่งได้นะครับคุณผู้ชม แต่พอเป็นจุดที่มันเป็นพวกต้นไม้ใหญ่ หรือว่าไผ่ใหญ่ๆนะครับ เราต้องชะลอ แล้วก็เดิน
นี่ก็เป็นทางหลักของชาวบ้านนะครับ เวลาชาวบ้านขึ้นหาของป่านะครับ ถ้าตรงกันไปเรื่อยๆก็จะถึง ร่องน้ำใหญ่ห้วยปุงแล้วก็อ่างกบนะครับ จะไปห้วยวังฮีก็ได้นะครับไปทับควายก็ได้นะครับ จุดนี้แหละครับ
เดี๋ยวผมเก็บภาพตอนเห็นเหงื่อเห็นอะไรนะพี่ มันจะได้รู้ว่าเรามีพัก กระสอบ
เฮ็ดเพาะหลายทะเลยามออกแค่นี้
เอาเหนียวเนี่ยอยู่เฉยๆพี่เฉยเลย นี่ไงเห็นหน้าสีหน้าอยู่
นี่ครับคุณผู้ชมพอมาถึงจุดเนี้ยนะฮะที่ผม เรียกว่าพักแรกนะฮะหลังจากที่ผมวิ่งเลยจากจุดสามแยกมานิดนึงนะครับ บริเวณจุดเนี้ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ เพียงแค่สิบสองนาทีเองนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมหยุดเวลาเอาไว้อยู่เพราะว่าผมพักนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นต่อ นะฮะไปด้านบนซึ่งจุดเนี้ยก็จะเป็นทางราบไปเรื่อยๆนะฮะ ทางทางราบเลยจากจุดทางราบแล้วก็จะเริ่มชันแล้วนะฮะแต่จุดเนี้ยยังเป็นโขดหินที่วิ่งได้สลับกับเดินบางจุดนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวนี่นิ่งๆหันถนนพอ เช็ดเช็ดหน้าหน่อยเช็ดเลย เรียบร้อย
อ๋อเดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวขึ้นต่อ
ไม่เหนื่อยกันหรอ
ฮะ
ทาง
แค่นี้เหนื่อยกันหรอ
ทางนู้นเด้อทางทางขึ้นทางนู้นเด้อ
แป๊บแต่ เออแต่เอาจริงแป๊บเดียวนะ แต่ปกติเขาขึ้นทางไหน
ทางนู้น
ถ้าเอ้ยแต่ผมจำได้ว่ามาข้ามห้วยตรงนี้นะ
ปิดไปเลยก่อน
มาข้ามห้วยตรงนี้แล้วเราก็ขึ้นไปอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะ
ปิดไปเลยก่อน
เหนื่อยแล้วน็อต
ตัวที่มันดิ่งขึ้นตรงไหน
โอ้โห
ฮะ
มันดิ่งขึ้นตรงไหนครับ
โอ้โห แค่นี้อ่ะ
ถ้าข้ามห้วยข้ามห้วยตรงนู้น
เอาแล้วมันมาเจอสามแยกเนี่ย
มันมีสองแยกถ้าแยกตรงนี้ก็ ตรงนู้นอีกวันหนึ่ง
เดี๋ยวพอมาเจอสามแยกแล้วมันต้องตัดขึ้นนู่นเหรอ
เขาไม่เรียกเหนื่อยพี่ เขาเรียกหอบ
เออ ตัดขึ้นไปทางน้องชมพู่
อ๋อแต่นี่คือมันอ้อม
อันนี้มันมันจะไปอีกทางหนึ่ง
อ๋อ
มันจะไปคนละทางตัวนี้
งั้นเราต้องกลับไปทางนู้น
เออเราต้องกลับไปทางนู้น
ไปเนาะเดี๋ยวไปทางนู้น
ผมไม่เลยผมใช้ข้าวเลยรู้
ตรงนู้นมันจะมีห้วยลงอีกห้วยทางน้ำแบบนี้นะ
เราค่อยๆเดินไป
โอ้โห ข้ามไม่โถโอ้โห
โอ้โห วิ่งก็วิ่งจริงครับหลุด นะปิดไปเลยก่อนเลย
โอ้แสงแดดเดี๋ยวเนาะ ไม่เห็นภาพเลย
เออค่อยเปิด เสียบเลย
นี่ป่านี่นะเมื่อก่อน เมื่อก่อนยังไม่ได้ลกแบบนี้เลย มันเพิ่งมาลกหน้าฝนนี่แหละ
ดิคนปิดละเอียดไม่เดินสามขาโชว์ด้วย
ป่าเพก
ส่วนนาฬิกาเดินอยู่นะ
ฮะ
เวลาเดินอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเริ่มแต่สามแยกนี้
โอเค
มันมีตรงนู้นอีกสามแยกหนึ่ง
เอาที่หลังจากนั้นเราจะเชื่อมไปที่ทางหลัก ในการเดินนะ
ถ่ายไหม
ไม่ต้องจะไปนะเพราะนี่คือมันคือทางหลักที่ทุกคนจำลองอยู่แล้วแต่เราแค่อยากรู้ว่าจากเส้นเนี้ยตัดไปแล้วมันขึ้นไปถึงชมพู่แล้วมันใช้เวลาเท่าไหร่
กลับไปเส้นเดิมใช่ไหม
ใช่ ถ้าเรากลับลงบ้านระหว่างบ้านชมพู่กับทางขึ้นหลังบ้าน กับ ไอ้พ่อแบบนี้อันไหนใกล้กว่ากันนะจ๊ะ
ขึ้นไปนี่เหรอ
เออ
ทาง
บ้านพ่อแบมตรงกว่าปะ
บ้านพ่อแบมตรงกว่า มันจะตรงขึ้นมาเลยไง
มันจะลดระยะเวลาเหลือประมาณเท่าไหร่เพราะว่าทางทางนั้นเขาเคยวัดแล้วมันโลกิโลกับอีกสองร้อยเมตรใช่ไหม นี่มันจะหายไปประมาณเท่าไหร่ ร้อยสองร้อย
ไอ้ทีมทีมทีมไอ้ตังไปไหนวะ
ไปใต้ ไปสงขลา
นี่ภูเหล็กไฟครับ
ทีมอะไรสารวัตร
ไอ้สารวัตรไม่แน่ใจ
เออมีมีหมวกพอดีเลยเฮีย
ก็บางไง
ไอ้ใส่มันก็เท่เว้ย
นี่สามแยกอยู่ข้างหน้านี่อีกสามแยกหนึ่ง แล้วก็ต้องนู้นอีกแยกหนึ่งเด้อมันมีสามแยกเด้อ
แต่แยกที่เขาขึ้นคือแยกนี้
แยกตรงนี้จะใกล้ที่สุด เพราะแยกตรงนู้นมันจะใกล้มันจะใกล้ถังน้ำเลยนะ
แต่นักท่องเที่ยวลง ป่า
นี่ตรงนี้แยกนึงนี่นี่เขาเรียกสามแยกนี่ นั่นน่ะ ตรงที่เราขึ้นมาตรง
อ๋อที่เดินขึ้นมาตรงนี้ก็ถึง
ส่วน เออตรงส่วนพ่อแบมตรงนั้นไกลๆนึงน่ะลัดขึ้นมาเนอะ
อ๋อ
ลัดตรงมากอไผ่ตรงนั้นนะขึ้นมานี่ทาง
เออเออ
ทางลัดขึ้นมานี่
แต่เราไปอ้อมนู่น
ตรงนี้ก็ห้วยนี่ มันห้วยมันไม่ใหญ่เป็นห้วยเล็ก
แล้วทางที่มันจะดิ่งขึ้นเขาตรงไหน
นี่อยู่ข้างหน้านี่ นี่ไงห้วยที่น้ำไหลลงไปตลอด
อ๋อ
ตรงนี้แหละจุดนี้แหละที่น้ำไหลลงไป ไหลลงไปนั่นก็ไปจดกันอยู่นั่น นี่ไงถังน้ำสามแยกถังน้ำมันจะมีอีกที่หนึ่งถังน้ำข้างหน้า
เอาขึ้นอ่ะนี่เปล่า
แต่นี่ตรงนี้ที่ทางขึ้น
ไปขึ้นเลย
เปิดหน้าไหมหรือว่าเคลื่อนทางเลย
ไม่ต้องเปิดอันนี้ไปข้างบนเลย
พ่อเดินก่อนนะ
เดี๋ยวเดินเดินไปเลยเดี๋ยวลงคลิปก่อน ดูธรรมชาติธรรมชาติก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นสามแยกนะครับที่ทางขึ้นไป เจอศพน้องชมพู่นะครับ
ตรงที่ที่เราพักอ่ะ
นักข่าวมาจำลองเหตุการณ์นะครับ
รับที่เราพักนิดเดียว
ถ้ามีทางเดินขึ้นมาเอา
วิ่งวิ่งมาพักพัก
มาจากตรงนู้นก็
แล้วจะเอา
มาทางสวนยางพ่อแบมก็ได้นะครับ
เดินเดินถอยนิดเดียว
ถึงลัดขึ้นมาจะใกล้มากนะครับ ส่วนไปข้างหลังโน้นจะเป็น ทางลงไปหาถังน้ำบ้านแม่ชมพู่นะครับ เห็นไหมครับ ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับถ้าหน้าฝนจะอุดมสมบูรณ์นะครับ มีแต่ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยนะครับที่นี่ เห็ดโคนก็มี เห็ดละโงกก็มีเห็ดเผาะก็มีนะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับตรงที่น้องชมพู่เสียนะครับ นู้นนะครับนักข่าวก็ขึ้นไปก่อนเลยครับตะมอกนำทางมานะครับ ดูที่ต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับหน้าเห็ดจะอุดมสมบูรณ์มากครับ เห็ดละโงกนะครับป่าเห็ดละโงกนะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปขึ้นไปเจอกันข้างบนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ